สวัสดีครับ กลับมาพบกับ TOI-zero ข้อที่ A2-017 กระต่ายน้อยกินราเมน ข้อนี้เขาจะให้คำนวณราคาของราเมนเนาะ ก็คือจะมีราคาจากตารางนี้ แล้วก็มีการเพิ่มหมูชาชูคิด 15 บาท เพิ่มไข่คิด 10 บาท แล้วก็ถ้าไม่เพิ่มก็จะเป็นตัวอักษร N แต่ถ้าเพิ่มเนี่ยเขาจะมีตัวมาด้วยว่าเพิ่มกี่ชิ้นโอเค นี่ข้อมูลที่เรารับเข้ามาก็จะมีขนาดของราเมนก่อนเนาะเป็น S M L แล้วก็เป็นต้มยำหรือว่าเป็น regular ธรรมดาทีนี้เราจะสังเกตว่าตัวของธรรมดากับต้มยำเนี่ยมันราคาต่างกัน 20 บาทพอดี เพราะฉะนั้นถ้ามันเป็นตัว T ขึ้นมาเนี่ยเราก็แค่บวกเพิ่ม 20 บาทเข้าไปเรามาเขียนโค้ดกัน อันแรกเดี๋ยวเรารับค่าไซส์กับค่าของต้มยำมาก่อนว่ามันเป็นต้มยำไหมทีนี้เราจะดูว่า input เนี่ยมันเป็นรูปแบบของบรรทัดเดียวแต่มีข้อมูล 2 อัน เราก็แยกข้อมูลมาเป็นโดยใช้ input.split แล้วก็เราจะเอาค่าข้อมูลใส่ไว้ให้ตัวแปร 2 ตัวนี้ เราก็จะ map คุมเข้าไปอันนี้ต้องเป็น string str โอเค ทีนี้ต่อมาเราก็จะเก็บค่าข้อมูลของตัว topping เป็น top เท่ากับ input แล้วกันต่อมาเราก็เก็บสร้างตัวแปรของราคาที่เราจะคิดเนาะแล้วก็เช็คเงื่อนไขเลยว่าถ้าไซส์เนี่ยมันเป็นขนาดของ S ตัวนี้เขาเป็นพิมพ์ใหญ่หมดเนาะเป็น S เราก็จะเพิ่มราคาของ cost เนี่ยบวกเท่ากับ 60 บาท else if size เท่ากับ m ตัวนี้ก็จะ cost บวกเพิ่มเท่ากับ 80 บาท else if size เท่ากับ L ตัวนี้ก็จะ cost บวกเพิ่มเท่ากับ 100 บาททีนี้ก็จะมีการเช็คตัวของต้มยำเนาะตัวหลังถ้าเป็นคำว่าต้มยำตัวต้มยำเนี่ยมันเป็นถ้าเป็น R เราไม่คิดเนาะเราไม่ต้องเพิ่มอะไร แต่ว่าถ้าต้มยำเป็นตัว T เนี่ยเราก็จะคิดว่าเป็นค่า cost เนี่ยจะบวกเพิ่ม20 บาทเพิ่มเข้าไปแบบนี้ทีนี้ตัวของท็อปปิ้งเนี่ยมันจะมี ตัวที่มีข้อมูล กับตัวที่มีข้อมูลแล้วก็เป็นตัวเลขอีก เพราะฉะนั้นตัวนี้ต้องเช็คก่อนว่าเราใส่หรือไม่ใส่ งั้นเรามาเช็คตัวที่ ใส่อย่างเดียวเนาะตัวที่ไม่ใส่เราก็ไม่เช็ค เราก็ข้ามไป เราก็เช็คว่าตัวของ top เนี่ยที่เป็นท็อปปิ้งเราเนี่ย มันถ้ามันไม่ใช่ตัว n เนี่ยเราถึงจะทำ ถ้ามันไม่ใช่ n เนี่ย เราถึงจะมาทำ เราถึงจะมาแก้ไขเพิ่ม ก็คือแปลว่าตัว top ที่เรารับเข้ามาเนี่ย มันจะต้องเป็น2ข้อมูล 2 ตัว แล้วก็ top เท่ากับตัวของ top dot split เพื่อแยกข้อมูล 2 ตัวออกมา เราก็เช็คต่อว่าถ้าเป็นตัวแรกตัวของ index ที่0เนี่ย นะเป็น p เป็น p คือหมูชาชู เราจะทำให้ค่า cost เนี่ยบวกเพิ่มเท่ากับ 15 บาท คูณด้วยจำนวน มันจะมีจำนวนด้วยจำนวนเนี่ยก็จะใช้เป็น ค่าของ t 1อีกตัวหนึ่ง แต่ทีนี้เวลารับค่าเข้ามาเนี่ย เรารับมาเป็นตัว string หมดละ เพื่อที่จะได้ split ได้ งั้นเวลาเรามาคำนวณเนี่ย เราก็ต้อง ใช้ตัวของ int คุมไปด้วย เพื่อให้มันสามารถคำนวณได้ top topping อ๋อ นี่ต้องเป็น topping พิมพ์ตกไป โอเค อันนี้เหมือนกัน ว่า elif ถ้าเป็นตัวของไข่ ใช้เป็นตัว e เนาะ e เป็นไข่ เราก็จะเพิ่มแค่ 10 บาท โอเค เท่านี้ ทีนี้ เราก็ได้ครบแล้ว เราก็ทำการพิมพ์เลย ขอ แบบนี้ อ่ะ ลอง test ดู อันนี้ตัวไม่มีอะไร ก็ออกมาเป็น 60 แล้วก็ถ้าเป็นตัวที่มีเพิ่มหมูชาชูด้วยเป็น 145 บาท ตกตามโจทย์เท่านี้ครับ